ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาครับผม มื้อนี้เฮามาอัปเดตครับผม อันนี้เนาะ มาเทสกันครับผมว่าไอ้เจ้า เก็บเสียงครับผม เก็บเสียงที่เฮาเฮ็ดแล้วไปเมื่อวานครับผม นี่ครับ สิใช้งานได้จริงบ่เนาะ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวว่าสิมาเทสให้นานาได้รับชมครับมื้อนี้ อ่า ตัวนี้ครับนานา ตัวนี้ก็สิว่าสิมาเฮ็ดรูปแบบใหม่ครับ สิบ่เฮ็ดคือเก่าครับผม อันนี้ใส่เป็นอ่าฝาขวดน้ำเนาะ ตัวนี้ใส่เป็นฝาขวดน้ำแล้วก็ใส่เอ่ออันนี้ขอบล่ำครับผม เป็นอ่าขอต่อเนาะ ขอต่อตรงครับผม แล้วก็ซุบเข่าครับผม จะประมาณนี้ครับนั่นน่ะ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สิมาเฮ็ดใหม่ครับนั่นน่ะ ขนาดท่อเหลืองก็สิน้อยกว่าครับครับผม อันนี้สีรวมเนาะ อันเราใส่ตัวนี้ครับนั่นน่ะ ไปซื้อมาครับ นี่ครับผม ซื้อมาเพิ่มเนาะ นี่ครับ ขนาดสามทับแปดครับนั่นน่ะ นี่ครับ ขนาดสามทับแปด สิบบาท ได้สิบตัว ตัวละตกตัวละบาทครับนั่นน่ะ นี่ครับ ตัวละบาทเนาะ เห็นเท่าไหร่ตีนี่นะครับผม นี่ครับ เขาสียัดเข้าแล้วก็แปะกาวครับผม หู้นี่ หู้นี่สิพอดีเลยครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมสิเอาลูกมาใส่เบิ่งครับ นี่ครับ ลำที่เขาเฮ็ดไว้เนาะ เดี๋ยว เบิ่งกันมามีลูกบ่ มีลูกบ่มีครับนั่นน่ะ สงสัยลูกอยู่ในนี่ครับ เดี๋ยวลูกแป๊บนึงครับผม หาบ่พอเด้อบัด โอ้เห็นเห็นแล้วครับนั่นน่ะ พอแล้วครับผมนี่ครับ ลูกกับที่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวนะครับผมลองมือไปโอ้พอดีครับครับนั่นน่ะนี่ครับ ขนาดนี้เนาะ นี่ครับผม รอดได้สบายๆได้ครับนั่นน่ะ ผมเสียวมา ยัดครับนั่นน่ะ นี่เนาะเฮามาเฮ็ดแบบนี้เนาะแปะกาวครับผมนี่ครับ ขนาดนี้สิพอดีครับ ขนาดนี้สิพอดีเลยครับนั่นน่ะนี่ครับ สมมุติว่าเฮานี่เนาะมันมีปลายอยู่นี่ฟังนี่เดี๋ยวผมหยอดลงมือครับผม นี่ครับมันสิตรงเลยครับผมนี่ครับลูกออกมาแล้วครับ นี่ครับ สมมติว่ามันมีหลายๆสั่นเนี่ยมันสิปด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 ลงเลยครับนานานี่ครับผม นี่ครับ ดูออกมาง่ายได้เนาะหามันวิ่งตรงก็คือแจ๋วเลยครับนานานี่ครับ อันเราใส่แล้วรูมันสิตรงเป๊ะเลยครับผม นี่ครับต่างจากตัวนี้ครับใส่ฝาขวดน้ำครับนานา แต่ว่าเนาะมันใส่ความเร็วผ่านเนาะมันก็สิพอดีเลยครับผม อันนี้ก็อีลงสาแนวนึงครับผมนี่ครับ ติดอยู่ฝาสุดท้ายนี่ครับผมเพราะว่าฝาสุดท้ายบ่ได้สโลปเนาะนี่ครับ ปั๊บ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 นั่นครับผมออกได้ง่ายได้เลยครับนั่นน่ะนี่ครับสิ อันนี้ก็สีหลวมครับนั่นน่ะ หันเฮาใส่ท่อนี่อัน ตัวแหวนเฮานี่เฮาสิหลวมมันสิหลวมครับมันบ่คือท่อขาวครับท่อขาวมันสิสนิทกันพอดีเลยครับผม ครับนั่นน่ะเดี๋ยวผมสิมาลองเทสตัวนี้ให้เบิ่งครับผมนี่ครับ เทสเสียงเนาะว่ามันสิดังประมาณไหนเนาะนี่ครับ เดี๋ยว หาแลบกันครับนั่นน่ะ อยู่นี่ก็เพียบครับผม เฮ็ดไว้หลายกระบอกเนาะ นี่ครับตัวแลบเฮาครับผม เรียกใส่ได้เลยครับผมเข็มเบอร์ใดมีเบิดครับนั่นน่ะ มีสิบแปดมียี่สิบสี่ครับผมนี่ครับอะแลบมีทุกรุ่นครับผม เฮาอะแลบไปแล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้เนาะ มีหลายรุ่นครับนั่นน่ะ นี่ครับเวลาใส่ไว้มันก็สิประมาณนี้เนาะกันแก๊สร่วงพร้อมครับนั่นน่ะนี่ครับ เดี๋ยวแต่กระบอกกระบอกบางอันก็ยาวตัวบางอันก็สั้นเราก็ต้องปรับใส่ออกครับผมปรับสปริงใส่เนาะ นี่ครับผม ลำที่ใส่กับประมาณนี้ครับนั่นน่ะ มันสิได้เงียบเนาะลำแปดมิลครับนั่นน่ะ ใส่ลำเข้าไปครับ ฟิตพอดีครับนั่นน่ะ นี่ครับ ต้องค่อยๆเฮ็ดครับผมเพราะว่า นี่ครับ ฟิตเลยครับนั่นน่ะ ตัวนี้เนาะ ระบบแก๊สครับผม ยาวหนึ่งเมตรครับผมนี่เราครอบลำยาวหนึ่งเมตรครับนั่นน่ะ ลำในกับหนึ่งเมตร ลำนอกกับหนึ่งเมตรครับผม นี่ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวสิใส่ตัวเก็บเสียงตัวนี้นำครับผม เนี่ยนี่ครับ เก็บเสียงตัวนี้เข้าไปเลยครับผม มันสิพอดีเป๊ะเลยครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมสิเร่งเบิ่งว่ามันสิตรงบ่ โอ้รู้สึกว่า หนักหนักอยู่ครับนั่นน่ะ หนักไปหน่อยนึงเนาะ สำหรับเก็บเสียงครับตัวเง่าครับตัวนี้ครับผม จะเบี้ยวเบี้ยวสักหน่อยผมครับ เราต้องปรับให้มันตรงครับผม ตรงแล้วครับนั่นน่ะ ตรงแล้วครับผม ยาวมากเลยครับ อันนี้ มันบ่มีสถานที่ครับผม ผมมากล้าเทศเพราะว่าหน้าเขาเจ้าอยู่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเรามาลองคลิปคลิปหน้ากันเลยครับผมอ่าเวลาว่างเนาะเดี๋ยว มื้อนี้เขาเจ้าเข้าบ้านเร็วครับผม มันสิลองเนี่ยเดี๋ยว อย่ามันอ่าเกรงใจเขาเจ้าครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตัวนี้แทนกันแล้วกันครับมาเฮ็ดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าผมตอนผมเฮ็ดนี่ผมเฮ็ดแบบไรเนาะหยอดกาวแล้วก็ ใส่ตัวขอต่อนี่ครับ แล้วก็เพื่อสิมันต่อลำได้แบบนี้ครับแล้วนะนี่ครับ แจ๋วเลยครับนี่สวยงามเลยครับ ผมว่าท่านได้ยิงเลยครับนั่นน่ะผมว่าสิยิงเดี๋ยวออกไปไม่ได้ยินเสียงเขาเจ้ามาแล้วครับผม กะตัดไปตรงไอ้ ใส่เก็บเสียงเฮ็ดเก็บเสียงแทนครับผมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมสิไปอัปเดตแล้วก็ถ่ายคลิปตอนยิงให้นาๆได้รับชมครับกดติดตามไปครับนาๆ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตัวนี้ให้มันเรียบร้อยกันครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะต่อจาก ถัดไปนะครับเดี๋ยวรอชมกันได้ครับผม ครับข้างหน้าครับนั่นน่ะเมื่อกี้ก็ได้ออกไปเฮ็ดแต่งข้างนอกครับผมนี่ครับ ตัวนี้เนาะ สวยงามครับนั่นน่ะ นี่ครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับผมมีสองตัวเนาะ นี่ครับผมอันนี้สองตัวครับผม ก็พอดีครับผมขนาดอ่านี่พอดีเลยครับผมขนาดสิบนิ้วเนาะ สำหรับอ่าตัวไทยผมให้ อ่าใส่ไอ้ อ่าตะไบออกครับผมนี่ครับมันเป็นยังเป็นขีอยู่เลยครับผมนี่ครับ ที่ใส่ครับผม สูตรนี้ครับเด็ดด้วยครับเกาะแน่นขนาดครับนั่นน่ะ เป็นอ่า แฟบเนาะ แจ๋วเลยครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนครับนั่นน่ะนี่ครับ เดี๋ยวมันต้องตะไบออกครับผมให้มันสวยงามเนาะแต่งให้มันงามครับผมสำหรับตัวนี้ก็ครอบได้พอดีครับ นี่ครับ เล่าเล่าห้องประมาณนี้ครับผม ฟิตได้ครับนั่นน่ะ นี่ครับผม สวยงามเนาะ นี่ครับห้ามบ่ทันยัดเข้าแน่นนะครับนี่ นี่ครับ สวยงามครับผม ประมาณนี้เนาะ สวยงามครับ เสียงก็ดังดีครับนั่นน่ะ สวยงามครับ เมื่อกี้ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ครับนั่นน่ะ ออกไปเฮ็ดข้างนอกครับผม เกรงใจเขาเจ้าครับ นี่ครับ ออกมาแต่งของออกมาครับผม มีหยังแหน่ติ บ่ได้เฮ็ดอยู่ในห้องเนาะ เกรงใจเขาเจ้าครับ ออกไปข้างนอกครับผม ออกไปเฮ็ดอยู่ข้างนอกเนาะ นี่ครับ แต่งอุปกรณ์ออกไปครับผมเมื่อกี้ หลายอย่างครับ มีไฟชงไฟฉายครับ มีตะไบครับผม แล้วก็มีค้อนครับ นี่ครับ นี่ครับนั่นน่ะ นี่เนาะ หลายอย่างครับผม นี่ครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดในห้องเดียวมันเกรงใจเขาครับผม อ่า ตัวนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับนั่นน่ะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเสร็จเทสให้ได้รับชมแล้วครับนั่นน่ะ นี่ครับผมว่างกลวยแบบไรติ นี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันที่เก้านี่ผมก็ อ่า เอาไว้แปะใส่ตู้กับ อ่า พอดีกันกับตัวอันนี้เลยครับนั่นน่ะ ตัวสุดท้ายเนาะ ตัวเสียบลำครับ นี่ครับ พอดีครับผม แจ๋วเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามครับนั่นน่ะ ผู้ใดชื่นชอบเนาะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆที่อัปเดตให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ